ออนุญาตนมัสการหลวงพี่ครับ ขอความรู้ครับ
เจริญพรโยมพ่อสมหมาย
ครับ
สิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายได้เห็นอยู่นี้ก็คือปู่องค์ดำพญาแสนสิริจันทรานาคราช และก็องค์ย่ามณีจันทรานาคเทวีนะซึ่งอาตมาได้ริเริ่มในการสร้างขึ้น เพราะว่ามีเหตุหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ต้องสร้างก็เลยได้สร้างขึ้นมาสำเร็จ โดยใช้งบประมาณก็หลายแสนอยู่ประมาณหกแสนบาท เพราะนั้นบรรดาญาติโยมท่านใดอยากจะมากราบไหว้ขอพรก็เรียนเชิญเจริญพรนะที่วัดสนามสามัคคีตำบลสนงอำเภอจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวจะพาญาติโยมได้เดินไปดูชมบรรยากาศนะข้างในก็จะมีหลายที่นะหลายหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบไหว้บูชากัน เพราะนั้นญาติโยมท่านใดมาแล้วก็ได้โชคอย่างแน่นอนนะเริ่มต้นในตรงนี้เลยโยมพ่อสมหมายนี่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นประตูเศรษฐีบารมีหลวงพ่อเปิดโลก จะมีข้อคิดว่าทำบุญอย่าให้หมดตัวทำตัวอย่าให้หมดบุญ แล้วเดินเข้าไปข้างในก็จะมีหลวงพ่อพระปางเปิดโลก หรือว่าหลวงพ่อสำเร็จขออะไรก็สำเร็จ แล้วก็มีพระพิฆเนศอยู่ศาลาหลังนู้น แต่ว่าเราจะมุ่งหน้าเดินไปตรงนี้ก่อนนะแล้วจะมีพระศิวลี มีหัวใจพญานาค พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมาอยู่ด้านนี้ ธรรมชาติล้วนๆเลย ตรงนี้เป็นป่าช้าเก่า ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิของอาตมาภาพ ส่วนมาตรงนี้เรียกว่าประตูอิ่มบุญสุขใจบารมีพระแก้วมรกต สุขโขปุญญสอุตโย การสั่งสมบุญนำความสุขให้ เข้ามานี้ก็จะเป็นมุมที่เย็นที่สุดแล้วนะ ที่เราสามารถที่จะมานั่งพักผ่อนได้ แล้วก็มีพระแก้วมรกตอยู่ข้างใน มีพระบรมสารีริกธาตุ มีหลวงพ่อสมเด็จโตแกะสลักจากไม้ขนุนลงทอง แล้วก็มีหลวงพ่อองค์ดำจากประเทศอินเดียมาให้กับบรรดาญาติโยม สามารถมากราบไหว้ สามารถมาขอพรได้นะ ถือว่าเรามาสร้างบุญ เรามาสร้างบารมีด้วยกันนะโยมนะ ญาติโยมที่เห็นคลิปจากคลิปของเพจของโยมพ่อสมัยก็เรียนเชิญเจริญพร มีอะไรไหมโยมพ่อ
ครับ ผมก็มาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ติดตามผลงานของหลวงพี่มาตั้งนาน แม้แต่การให้ความรู้กับเด็กเรื่องความคิดอ่านต่างๆนะครับ ก็ได้ทีนี้อยากให้ท่านพาดูว่ามีอะไรมั่งตรงนี้นะครับ
เจริญพร
นิมนต์ครับหลวงพี่
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าตรงนี้คือศาลาพระแก้วมรกต แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นหัวใจดั้งเดิม คือหัวใจฮานาเอ่อหัวใจพญานาค แล้วก็จะมีองค์ปู่องค์ทั้งสี่ตระกูลนะมีพญานาค วิรูปักโข เอราปถะ ฉัพพยาพุตตา แล้วก็กันหาโคตมะ แล้วก็มีองค์ปู่องค์ย่า แล้วก็มีพระพุทธรูปปางจักรพรรดินะด้านนี้นะก็เลยโอ้ร่มรื่นมากโยม